โฆษณาปลอมลวงโลกหนึ่งในแหล่งรายได้ของ Facebook และ Instagram ผู้คนทั่วโลกสูญเงินมหาศาลให้กับมิจฉาชีพออนไลน์ ทำไมแม้พยายามกำจัดแต่ก็ไม่เคยหายไปสักที เชื่อกันว่าทุกวันนี้พวกเราต่างก็มีบัญชี Facebook หรือ Instagram ไว้ติดต่อสื่อสารพูดคุยกับเพื่อนๆ แชร์ไลฟ์สไตล์ส่วนตัวหรือแม้กระทั่งทำธุรกิจออนไลน์ ซึ่งถือได้ว่าแพลตฟอร์มเหล่านี้ช่วยอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมาย และเพิ่มรายได้ให้กับพวกเรา แต่ในทางกลับกันกลุ่มมิจฉาชีพเหล่านี้ก็ได้มองเห็นช่องทางสว่างในการที่จะกอบโกยรายได้มหาศาลจากช่องทางออนไลน์นี้เช่นกัน โดยการสร้างโฆษณาหลอกลวงเพื่อจูงใจผู้คนและหลอกเอาเงินของพวกเขาไป สำนักข่าว Wall Street Journal เผยว่าผู้คนทั่วโลกหลายคนเคยถูกหลอกเอาเงินผ่านจากแพลตฟอร์ม Facebook และ Instagram โดยการหลงเชื่อโฆษณาปลอมที่บอกว่าจะมอบส่วนลดราคาพิเศษ ขายสินค้าคุณภาพสูงในราคาที่ถูกเกินจริง เช่น อาจจะให้เหตุผลว่าโรงงานของบริษัทนี้กำลังปิด จึงต้องการลดสต็อกสินค้าทั้งหมดมาเทขายในราคาที่ถูกมากๆ รู้สึกไหมว่าเราอาจเคยเห็นโฆษณาเหล่านี้บนแพลตฟอร์มดังกล่าว และนั่นทำให้ผู้คนจำนวนมากทั่วโลกไม่เว้นแม้กระทั่งคนไทย ต่างตกเป็นเหยื่อของขบวนการนี้ เมื่อพวกเขาโอนเงินสั่งซื้อสินค้าแต่กลับไม่ได้รับสินค้าหรือได้รับของที่ไม่ตรงปก ข้อมูลภายในจาก Meta บริษัทแม่ของ Facebook Instagram และ WhatsApp ระบุว่าปี สองพันยี่สิบสอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ลงโฆษณาใหม่ มีแนวโน้มจะโปรโมทการหลอกลวง สินค้าผิดกฎหมาย หรือผลิตภัณฑ์คุณภาพต่ำ ขณะที่หน่วยงานการกำกับดูแลระบบการชำระเงินของสหราชอาณาจักรเผยว่าปี สองพันยี่สิบสาม แพลตฟอร์มต่างๆที่ Meta เป็นเจ้าของล้วนเกี่ยวข้องกับการหลอกเอาเงินผู้ใช้งานราว ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือทุกๆเงิน ห้า ปอนด์ที่ถูกหลอกลวงไปจะมี หนึ่ง ปอนด์ที่เกี่ยวข้องกับแพลตฟอร์มของ Meta ปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เพราะว่ามีการพยายามยับยั้งโฆษณาปลอมเหล่านี้ แต่ก็ยากที่จะกำจัดได้ แถมยังมีผุดขึ้นมาใหม่ๆได้อีกเรื่อยๆ แล้วทำไมโฆษณาพวกนี้ถึงไม่หายไปไหนเลย